พี่เอาตัวแรกเราได้หนึ่งแรก
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่วงเวลาดีๆ เช่นนี้นะคะ กับทุกวันอังคาร แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนั่นเองนะคะ กับช่วงของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในรายการคุยข่าวเล่าเรื่องค่ะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปคุยเกี่ยวกับสาระดีๆสุขภาพนะคะ วันนี้ขอพูดถึงกำหนดการของท่านผู้บริหารก่อนนะคะ เรามาเริ่มกันที่กำหนดการปฏิบัติราชการนะคะ ของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ นายพานุแย้มศรีนะคะ เริ่มจากช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นประธานมอบรถรางล้อยางแก่หมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์โฮมสเตย์ไซน้อยณหมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์โฮมสเตย์ไซน้อยอำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองค่ะ ถัดไปนะคะกำหนดการของรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ นายพรพจน์บัณฑิตยานุรักษ์ค่ะ ช่วงเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นประธานประชุมคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาณห้องประชุมมงคลบพิตรนะคะ ชั้นสี่ศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ และลำดับถัดไปนะคะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยานางสาวนุชนาถประทีปธีรานันท์ค่ะ เก้านาฬิกาลงพื้นที่เยี่ยมบ้านกลุ่มเปราะบาง คนพิการผู้สูงอายุและผู้ยากไร้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เอ่อ เชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า นั่นเองนะคะ ณ อำเภอลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ และในช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ เป็นประธานประชุมขอรับเงินอุดหนุนบูรณะศาสนสถานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองนะคะ ณ ห้องประชุมมงคลบพิตรชั้นสี่ อาคารสี่ชั้น ศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ และลำดับถัดไปนะคะ กำหนดการนะคะของรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยานางสรันสรันพัฒน์สรัน พัชรประโมทกะนะคะ สิบนาฬิกาประธานการประชุมคณะกรรมการแผนรองรับการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษและอภัยโทษลดโทษปล่อยตัวพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ห้องประชุมมหาธาตุชั้นสี่ อาคารสี่ชั้น ศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองค่ะ และสุดท้ายนะคะกำหนดการของนายสมศักดิ์เจริญไพฑูรย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ช่วงเวลา สิบนาฬิกาเป็นประธานการประชุมหน่วยปฏิบัติการด้านการตรวจสอบติดตามสถานที่ซึ่งจังหวัดสั่งปิดการดำเนินการและเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบนะคะ ณ ห้องประชุมคลังจังหวัดชั้นหนึ่ง อาคารสี่ชั้น ศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นกำหนดกำหนดการของผู้บริหารของศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะเรามาเข้ารายการกันเลยดีกว่า เราได้รับเกียรตินะคะจากดรทันตแพทย์หญิงนันทพรนะคะ กลุ่มงานทันตสาธารณสุขของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้คุณคุณหมอแอนนะคะ มีเรื่องราวดีๆ เด่นๆเด่นๆมากนะคะ ที่มาฝากกันนั่นก็คือเรื่องเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพช่องปากในช่วงโควิดนะคะ ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะคุณหมอเรายังไปทำทำฟันทำอะไรอย่างนี้ได้ไหมตามโรงพยาบาลสถานบริการต่างๆ
ค่ะ ก็สวัสดีค่ะ อ่าสำหรับคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพช่องปากนะคะก็ยังไปทำฟันได้นะคะ
ค่ะ อ
คือในกรณีที่
ืม
อ่าฉุกเฉินแล้วก็เร่งด่วน
ค่ะ
แต่ในกรณีที่มีการรักษาต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ
ก็คือขึ้นอยู่กับคุณหมอพิจารณาค่ะว่าอ่าสิ่งนั้นเนี่ยมีความจำเป็นกับคนไข้มากแค่ไหน
ค่ะ ค่ะ อ
เพราะอ่าตือนนี้ก็ยังมีการแพร่ระบาดอยู่ประมาณนึงเนาะ
ม ก็ยังมีอยู่ระดับหนึ่งยังไม่ถึงว่าหมดไปนะคะเราก็ต้องระมัดระวังกันอยู่
ระดับหนึ่งก็คือ ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวรอสักระยะหนึ่งเราคงปรับมาตรการให้ทำฟันได้ใกล้เคียงปกติมากขึ้น
แบบ full option
ใกล้เคียง
ใกล้เคียง <laughs> แสดงว่าก็คือยังไปรับบริการได้ แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับที่คุณหมอจะพิจารณาเป็นเคสด่วนไปหรือประมาณนั้นนะคะอืมเพราะฉะนั้นก็ได้เข้าใจตรงกันนะคะ
ถูกต้องใช่ ใช่ค่ะก็ให้คุณหมอพิจารณา
แล้วทีนี้
ค่ะ
ก่อนที่จะไปรับบริการมีขั้นตอนอะไรแนะนำไหมคะว่าจะต้องเตรียมตัวอะไรมาบ้างค่ะ
ไอ้จริงๆก็ดูในเรื่องของอ่าสำรวจตัวเองในเรื่องของความเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอ่อก็ถ้าเกิดว่าไม่มีไข้หรือว่าไม่มีความเสี่ยงเงี้ยก็คือคือเราเราต้องการรับการรักษาจริงๆมีปัญหาจริงๆก็คือไปได้ในช่วงนี้อะค่ะแต่ทีนี้อยากอยากอยากคุยเกี่ยวกับเรื่องการมาทำฟันในช่วงโควิด
ค่ะ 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 ค่ะ
คือทุกๆท่านอาจจะกังวลเกี่ยวกับว่าเอ๊ะถ้าเกิดฉันออกจากบ้านเนี่ยค่ะก็คือแล้วไปทำฟัน
ค่ะ
จะเสี่ยงต่อการติดเชื้อหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
เสี่ยงไหม อื ม
ก็คือเราก็จะมาคุยว่าในในด้านต่างๆคือเราก็เตรียมความพร้อมเอาไว้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอาเริ่มแรกเลยเนาะ
ค่ะ ด้านแรก
ก็ ด้านแรกก็คือเกี่ยวกับเรื่องผู้ทันตแพทย์และผู้ช่วยนะคะทุกท่านก็จะมีการสวมใส่เครื่องป้องกันตนเองส่วนบุคคลหรือ
ค่ะ
พี พี อีนะคะมีการใช้อุปกรณ์ป้องกันสำหรับทันตแพทย์สวมใส่มันได้แก่หมวกแว่นตาแผ่นปิดหน้าหน้ากากอนามัยนะคะ
อื ม ค่ะ ค่ะ
ชุดคลุมถุงมือให้เหมาะสมกับงานนะคะที่ทำเพื่อป้องกันการติดเชื้อจากผู้ป่วยสู่ผู้ป่วยนะคะแล้วก็ปฏิบัติตามมาตรการควบคุมและป้องกันการติดเชื้อนะคะ
อืมค่ะ ค่ะ
ต่อมาในเรื่องของผู้ป่วยที่ถามเมื่อกี้ที่เข้ามารับบริการทันตกรรมทุกคนก็จะต้องผ่านการคัดกรองโดยการวัดอุณหภ
อ๋อ อันนี้คืออันนี้คือ basic เลยเนาะว่าต้องตาม
ู มิ ใช่
step ที่สถานที่นั้นๆมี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 มาตรการคัดกรองต่างๆค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็มีการซักประวัติความเสี่ยงโควิด สิบเก้า
ค่ะ
นะคะนอกจากนั้นเนี่ยทุกท่านก็จะต้องอมน้ำยาบ้วนปากฆ่าเชื้อโรคนานประมาณ สามสิบถึงหกสิบ
อืม
วินาทีนะคะเพื่อลดปริมาณเชื้อก่อนการทำฟันทุกกรณี
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็มีการใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งที่มารับบริการนะคะ
ค่ะ
กรณีที่ดูมีผู้ดูแลมาส่งก็อาจจะต้องจำกัดจำนวนคนผู้ดูแลนะคะอย่าอย่าเยอะก็คือ
จำกัดจำนวนนิดหนึ่งนะคะ
หนึ่งถึงสอง ท่าน <coughs> เท่านั้นแล้วก็ให้ความร่วมมือเกี่ยวกับเรื่อง physical distancing ซึ่งเป็นเรื่องปกติ
อ๋อ อันนี้อันนี้เออสำคัญมาก <laughs> ค่ะ
ค่ะ ใช่ใช่เว้นระยะห่างนิดนึง ส่วนอุปกรณ์และก็สถานที่ทำฟันนะคะ อุปกรณ์ทำฟันทุกอย่างเนี่ยมีของเรามีการผ่าน ฆ่าเชื้อด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อหรือการอบไอน้ำแรงดันสูงหรือออโตเคลฟอยู่แล้ว
ค่ะ
นะคะ ซึ่งเป็นมาตรฐานอยู่แล้ว มีการปรับปรุงคุณภาพอากาศภายในคลินิกทันตกรรม โดยการเพิ่มอากาศใหม่และระบายอากาศปนเปื้อนออก ตามการโซนนิ่งของคลินิกนะคะ
ค่ะ
ส่วนเก้าอี้ทันตกรรมเนี่ยจะผ่านการทำความสะอาดพื้นผิวทุกครั้งก่อนและหลังการใช้งาน แล้วก็ปิดกั้นบริเวณพื้นผิวที่สัมผัสบ่อยด้วยวัสดุ ปิด คลุมพื้นผิวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
บริเวณรอบที่ทำฟันเช่นโต๊ะเก้าอี้คอมพิวเตอร์นี่ก็จะมีการเช็ดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อและปิดกั้นบริเวณพื้นผิวที่สัมผัสบ่อยด้วยวัสดุปกคลุมพื้นผิวเช่นกันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของหลังจากการทำฟันแล้วการกำจัดขยะนะคะ อุปกรณ์ การ เครื่องป้องกันที่ใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งรวมถึงวัสดุปกคลุมพื้นผิวและวัสดุอื่นๆที่มีการปนเปื้อนละอองฝอยและสารคัดหลั่ง
ค่ะ
ให้ทิ้งแล้วก็กำจัดในขยะติดเชื้อนะคะ ซึ่งจะมีวิธีการกำจัดที่เป็นมาตรฐานต่อไป ไม่ต้องกลัวการแพร่ระบาด
อืมแสดงว่าในในในสถานบริการจะต้องมีมาตรการต่างๆเหล่านี้ครอบคลุมถึงจะให้บริการทันตกรรมได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อขั้นตอนของผู้มารับบริการหรือว่าแม้แต่ตัวผู้ให้บริการเองและสุดท้ายก็
อืม
ในส่วนของสถานที่จะต้องมีการเอ่อ safe safe อย่างค่อนข้างมากมีการทำความสะอาดอะไรให้ครอบคลุมสุดท้ายก็คืออ่าวิธีกำจัดขยะก็ต้อง เอ่อปฏิบัติตามมาตรการหลักในช่วงนี้อย่างเคร่งครัดด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ป้องช่วยกันป้องกันด้วยเนาะนะคะอืม
อืม ทีนี้เราก็มาคุยคร่าวๆเนอะเผื่อคนไข้ที่เดินเข้ามาเพื่อจะมีความประสงค์ที่จะรับบริการทันตกรรมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มีอาการใดบ้างที่ที่บ่งชี้ว่าจะเป็นโรคโควิด สิบเก้า นะคะ
ค่ะ
ก็คือมีอาการไอแห้งเนาะ
อืม
มีไข้สูงกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียสนะคะ มีอาการหายใจลำบาก ไม่มีแรงนะคะ
ค่ะ
หากพบอาการเหล่านี้ให้ไปพบแพทย์โดยด่วนนะคะ
อ๋อแสดงว่าก็
แล้วก็ ค่ะ
อาจจะเข้าข่าย ป่วยด้วยเป็นโควิด
อ่า
สิบเก้า นะคะก็ต้องรีบพบแพทย์ก่อนนะคะ
ค่ะ ใช่แต่
งดทำทันตกรรมไปก่อน
ใช่ ถ้าเกิดไม่ไม่ฉุกเฉินจริงๆ ก็คือพบแพทย์ก่อน แต่ว่าถ้าเกิดฉุกเฉินจริงๆ
ค่ะ
เราเดี๋ยวเราก็ต้องมีการพิจารณาเป็นรายๆไป
อ
นะคะ นอืกจากนี้ก็คือผู้ที่มีประวัติเดินทางจากต่างประเทศหรืออาศัยอยู่ในพื้นที่ที่มีรายงานการระบาดของ
ม ค่ะ
อ่าติดเชื้อภายใน สิบสี่ วัน แล้วก็มีประวัติสัมผัสหรือมีอาชีพที่ใกล้ชิดผู้ป่วยที่ยืนยันการติดเชื้อนะคะ
อ่าอันนี้สำคัญมากนะคะควรที่จะให้ข้อมูลเหล่านี้แก่
อืม
เจ้าหน้าที่ที่คัดกรองก่อนที่จะรับบริการนั่นเองนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ ทีนี้เรามาดูว่าการป้องกันโควิดกันบ้างเนาะค่ะ
ค่ะ
การป้องกันโควิดทำอย่างไรกันบ้างนะคะ เราก็ควรจะต้องล้างมือด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์อย่างน้อยยี่สิบวินาทีใช่
อ๋อ อันนี้เบสิกเลยค่ะ ต้องบ่อยๆ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ปิดปาก จมูกขณะไอจามด้วยทิชชู่หรือผ้าอะไรก็แล้วแต่นะคะ
ค่ะ
อ่า ใส่แมสและทิ้งในขยะที่มีฝาปิดนะคะ
ค่ะ
ดูแลสุขภาพให้แข็งแรงอยู่เสมอนะคะทานอาหารปรุงสุกหลีกเลี่ยงทานอาหารร่วมกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หลีกเลี่ยงการไปสถานที่ที่คนหนาแน่น
อ่า เพราะฉะนั้นนะคะ
อืม
การล้างมือนะคะ การสวมหน้ากากอนามัยนะคะ ก็ยังเป็นปัจจัยสำคัญมากๆนะคะ ในช่วงนี้นะคะ New Normal ไม่ว่าจะไปที่ไหนนะคะ ก่อนออกจากบ้านต้องสวมแมสตลอดเวลา เหมือนที่เรานั่งคุยกันใกล้ๆกันอย่างนี้นะคะ ก็ต้องสวมแมสนะ เพราะว่าเป็นเป็นการป้องกันนะคะ ไม่ได้นะคะ ไว้ใจใครไม่ได้นะคะ ช่วงนี้นะคะ ต้องต้องพกหน้ากากอนามัยติดตัวตลอดเวลานั่นเองค่ะ
ค่ะ ทีนี้เรามาดูนิดนึง
อ่ะมาทวนมาทวน่นะ
ใช เรื่องเจ็ดขั้นตอนของการล้างมือนะ
อย่ามองข้ามนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะมาทวนก่อนการล้างมือไม่ใช่ว่าล้าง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 เสร็จจบไม่ใช่นะ
อืม
จริงๆแล้วมันมีขั้นตอนที่ลึกซึ้งนะคะ
อืม
เพียงแค่สั้นๆง่ายๆแค่เจ็ดขั้นตอนเดี๋ยวให้คุณหมอช่วยสาธิตให้ดูดีกว่าค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวมาทำร่วมกันเลยอ่า
อ่า มาทำพร้อมกันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ
<laughs> ก็ฝ่ามือถูกันนะคะ
อ่าฝ่ามือถูกันแบบนี้นะคะ
ค่ะ
อ่า
ขั้นตอนที่สอง ฝ่ามือถูหลังมือและถูซอกนิ้ว
ค่ะ แบบนี้นะคะ
ทั้งสองด้านเลยนะคะ
อ่า เพราะฉะนั้น
อ่า ขั้นตอนที่สาม ฝ่ามือถูฝ่ามือและถูซอกนิ้ว อ่า เหมือนกัน อ่า คนละด้านนะคะ
อ๋อซ้ายขวาสลับกันแล้วก็
อ่า ค่ะ อ่า ฝ่ามือถูฝ่ามือและถูซอกนิ้ว
อ่าฝ่ามือถูฝ่ามือนะคะ ค่ะ
นะคะ แล้วก็หลังนิ้วถูฝ่ามือ
อ่า
ค่ะ
อ่า
แล้วก็ถูนิ้วหัวแม่หมก
อ่าที่
แม่ แม่มือ
อ่าชาโดยรอบนะคะทำไปเรื่อยๆนะคะทำไปร้องเพลง
รอบ ฝ่ามือ ใช่ ร้องเพลง
ร้องเพลงไปด้วยนะคะก็พอดีเสร็จพอดี
<laughs> ค่ะ ค่ะ แล้วก็ถูปลายนิ้ว ถูฝ่ามือ
เหมือนเราเกาๆอย่างนี้เนาะแบบอ่า
ใช่ ใช่สองข้างอืม
วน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 เกาๆอย่างนี้นะคะ ขั้นตอนที่หก
ค่ะแล้วก็ สุดท้ายถูรอบข้อมือนะคะ
อ่า ข้อมือนะคะอ่า เป็นนั้นเป็นนั้นจบขั้นตอนเจ็ดขั้นตอนในการล้างมืออย่างถูกวิธีนะคะ
โอเค
เพียงแค่สั้นๆง่ายๆนะคะ ล้างเจ็ดขั้นตอนอย่างถูกวิธีด้วยน้ำสบู่หรือเจเอ่อ
แอลกอฮอล์ อืม เจลแอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์เจลนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็ช่วยเราป้องกันโควิด สิบเก้า หรือว่าโรคอะไรหลายๆได้เลยนะคะ เนื่องจากว่ามือเป็นสิ่งสำคัญมากเลย เราอาจจะไปหยิบจับอะไรที่ว่ามีเชื้อโรคแล้วมือไวเนาะคุณหมอเนาะหยิบอะไรเข้าปากขยี้ตาล้วงแคะแกะกาวก็ไม่ได้เลยนะคะ
อืม ค่ะ
มันเป็นเอ่อสิ่งที่จะอาจจะพาเชื้อโรคนำพาไปสู่ร่างกายได้นะคะ เพราะฉะนั้นล้างมือเจ็ดขั้นตอนก็ฝากคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังไว้ด้วยนะคะ
ทีนี้เราเน้นหลักก็คือสองก่อนกับห้าหลังในการล้างมือ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือสองก็คือก่อนทำอาหาร
ค่ะ อ๋อสำคัญนะก่อนปรุงอาหารด้วย
ก่อน ก่อนรับประทานอาหารใช่
แล้วก็ก่อนรับประทานอาหารด้วยนะคะควรล้างค่ะ
ค่ะ เจ็ดหลังก็คือหลังเข้า ห้องน้ำ
อ๋อ
หลังจับสิ่งสกปรก หลังเยี่ยมผู้ป่วย
ค่ะ
หลังสัมผัสสัตว์เลี้ยง
ค่ะ
และหลังกลับจากนอกบ้านค่ะ
ค่ะ อ๋อสำคัญมากๆนะคะอืมควรที่จะทำเป็นประจำและบ่อยๆเลยนะคะไม่ไม่ได้เลยนะช่วงนี้ค่ะ
อืมค่ะ อืม ใช่ใช่
ค่ะ
ค่ะ ต่อมาก็เรื่องของการดูแลสุขภาพช่องปาก เพราะบางทีเนี่ย ตอนนี้เนี่ยคิวอาจจะยาวนิดนึง เพราะคุณหมออาจจะต้องใช้เวลาในการ หนึ่ง social distancing ในการ
ค่ะ
sterilize
ค่ะ
เครื่องมือและอุปกรณ์ทันตกรรมอาจจะทำให้มีคิวที่อาจจะต้องรอ
ค่ะ รอรอค่อนข้างนานนะคะช่วงนี้ระหว่างที่รอจะได้คิวไปทำทันตกรรมต่างๆนะคะก็จะคุณหมอจะมาแนะนำถึง
นะคะ เพราะฉะนั้น การดูแล
การดูแลก่อนเนาะเป็นการเยียวยาเพื่อเพื่อแบบก่อนจะถึงคิวเรานะคะดูแลให้สุขภาพช่องปากเราแข็งแรงนะคะอาจจะได้อาจจะไม่ต้องไปหาเลยก็ได้นะนะคะอ่า
ใช่ใช่ถ้าเกิดเราสามารถทำได้เอง เพราะว่าบางอย่างที่เป็นอะไรฟุ้งกระจายอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็อาจจะทำได้ยากลำบากหน่อยในช่วงนี้
ค่ะ ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราสามารถคลีนแล้วก็ดูแลสุขภาพช่องปากได้ด้วยตัวเอง ก็จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะอ่ะแต่เดี๋ยวเรามาสอนแปรงฟันอ่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่าวันนี้วันนี้คุณหมอมีโมเดลมาฝากนะคะ
ใช่
มามาให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะ
มีคนละอัน นะคะ
อันนี้นะคะอู้
เอา เอามาก่อน ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร เอาดีเอาเอาดีไหมอ่า
อ่า ได้ได้ได้
ไปไหมอืมค่ะ
อ่าอันนี้นะคะคุณหมอใกล้ๆกล้องหน่อยค่ะ
ค่ะนี่นะคะก็มีขนาดเล็กขนาดใหญ่
อ่าอันนี้นะคะฟันของคนเรา
ค่ะ ใช่ใช่ก็คือคนเราก็จะมีบางครั้งก็จะมีอันนี้ยี่สิบแปดซี่อันนี้สามสิบสองซี่
กี่ซี่คะกี่ซี่ ต่างกันยังไงคะยี่สิบแปดกับสามสิบสอง
คือ คือคือ สามสิบสองก็คือมันอ่าอันนี้คือมีฟันคุดค่ะและในสุดของทุกด้านสี่ซี่แต่อันนี้ฟันคุดสามารถขึ้นมาได้ก็จะเป็นสามสิบสองซี่ในช่องปาก
อ๋อ
โอเคไหม
อ่ะ
ค่ะอืม
นี่นี่เลยนี่เลยนะคะอ่า
ค่ะ ทีนี้เราก็ต้องมาเลือกลักษณะของแปรงสีฟันเนาะแปรงสีฟันก็จะเป็นแปรงสีฟันที่ super soft เลยค่ะนุ่มสุดเลยค่ะ
อ๋อ ควรใช้แปรงสีฟันนุ่มๆหน่อยนะคะบางคนไม่นุ่มมันไม่ถนัดขอขอใช้แปรงแข็งๆอ๋อ
ค่อยสะอาดเลยเอาให้แบบว่าเต็มที่ค่ะอันนั้นก็คือจะเกิดปัญหาคอฟันสึกนะคะซึ่ง
กลัวไม่สะอาด อ๋อเพราะฉะนั้นนะคะควรเลือกแปรงให้ถูกวิธีด้วยนะคะควรเลือกที่แบบนิ่มๆเนาะเดี๋ยวจะอ่ากะว่าฟันจะสะอาดกลายเป็นคอฟันสึกไปซะอ่า
อืม ใช่ ใช่ทีนี้มาดูวิธีการแปรงฟันนะคะการแปรงฟันที่เราจะใช้เทคนิคในปัจจุบันนี้ส่วนใหญ่ที่เราจะใช้ก็คือจะเป็นขยับและปัดนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็คือเราจะเอียงแปรงสีฟันสี่สิบห้าองศาไปที่ร่องเหงือกนะคะขยับขยับและปัดขยับและขยับและปัดนะคะทุกๆด้านเลยเริ่มต้นตั้งแต่ด้านนอกก่อนนะคะทุกซี่ทุกบริเวณขยับและปัดขยับและปัดนะคะเสร็จแล้วก็มาด้านในบ้างก็เช่นเดียวกัน
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เอียงแปรงสีฟันสี่สิบห้าองศากับร่องเหงือกนะคะแล้วก็ขยับแล้วปัดขยับแล้วปัดไปเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
ขยับแล้วปัดแปรงเบาๆไม่ต้องแปรงแรงนะคะแล้วก็ข้างคราวนี้ข้างล่างก็เช่นเดียวกันเหมือนกันเอียงปลายสีฟันสี่สิบห้าองศากับร่องเหงือกขยับแล้วปัดขึ้นขยับแล้วปัดขึ้นนะคะขยับแล้วปัดขึ้นทุกบริเวณเลยนะคะแล้วก็มาด้านในต่อนะคะขยับแล้วปัดนะแล้วปัดนะคะถ้าเกิดทำได้อย่างนี้นะคะจะลดการเกิดฟันผุแล้วก็ลดการเกิดเหงือกอักเสบเนื่องจากปริมาณหินปูนได้เลยเนื่องจากจะกำจัดพลัคที่เกาะตามตัวฟันนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วก็คือมาแปรงทางด้านบดเคี้ยวนะคะของทุกบริเวณนะคะสี่ทั้งสี่ด้านเลยนะคะค่ะอันนี้ก็คือทำความสะอาดฟันโดยวิธีการแปรงฟันไปแล้วนอกจากนี้เราก็ต้องแปรงลิ้นด้วยนะคะใช
อ๋อ สำคัญนะอันนี้
่ เพราะลิ้นเนี่ยเป็นเวลาเราทานอาหารเนี่ยเศษอาหารอาจจะกักเก็บบริเวณตุ่มรับรสของลิ้นทั้งหลายแหละนะคะหรือเราทานยาอะไรก็แล้วแต่ซึ่งจะอาจจะทำให้การรับรสเนี่ยเปลี่ยนไปนะคะแล้วก็เรื่องของกลิ่นปากด้วยก็คือแปรงลิ้นด้วย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแต่นอกจากนี้เนี่ยเราก็ควรสังเกตตัวเองด้วยนะคะว่ามีความผิดปกติในช่องปากอย่างไรบ้างนะคะก็คือบางทีก็ในเรื่องของรอยแผลต่างๆนะคะถ้าเกิดว่าไม่แน่ใจก็สามารถไปปรึกษาคุณหมอได้นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
แล้วก็โอเคนี่คือการแปรงฟันนะคะ
ค่ะอันนี้คือเบสิกพื้นฐานเลย แปรงแบบนี้รับรองว่าสะอาดแน่นอน
ใช่
นอกจากแปรงฟันแล้วมีอุปกรณ์เพิ่มเติมอย่างอื่นด้วยได้ไหมคะ
ค่ะ
เช่นไหมขัดฟันได้ไหม
ค่ะเรา เราก็จะมีไหมขัดฟันนะคะก็แล้วแต่ยี่ห้อนะคะแล้วแต่ยี่ห้อที่ขายอยู่ในท้องตลาดแล้วแต่ความถนัดนะคะก็จะมีแบบเป็นเส้นไหมหรือแบบเป็นเทปก็มีนะคะ
ค่ะ อ่า นี่นะคะ
อืม
ก็แล้วแต่เนาะ
ทีนี้
แล้วแต่ว่าใครถนัดแบบไหน
ใช่ใช่
ค่ะ
ใช่ทีนี้ในส่วนของไหมขัดฟันนะคะเราก็วิธีการใช้เรามารีวิวกันอีกครั้งหนึ่งนะ
ค่ะ
เราก็จะใช้อ่ะนี้ดึงมาประมาณฟุตหนึ่งเนาะแล้วก็วิธีการใช้เนี่ยเราก็พันด้วยนิ้วกลางจับด้วยนิ้วชี้และนิ้วหัวแม่มืออย่างนี้นะคะพอถนัดมือไม่ต้องยาวหรือสั้นเกินไปแล้วสอดไประหว่างซี่ฟันนะคะโอบรอบซี่ฟันให้รอบนะคะทั้งทั้งหน้าและหลังซ้ายและขวานะคะเพื่อทำความสะอาดร่องเหงือกนะคะที่อยู่ระหว่างซี่ฟันที่การแปรงฟันไม่สามารถเข้าถึงได้วิธีการอย่างนี้จะลดการเกิดฟันผุได้อย่างมากเลยถ้าท่านทำได้
อ๋ออ่ะ ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะคะทีนี้เรามาดูว่าเราจะทำมันมีเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งก็คือสอง สอง สองนะคะของกรมอนามัยสูตรการแปรงฟัน
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
สองแรกคืออะไรสองแรกคือแปรงฟันอย่างน้อยวันละสองครั้ง
ค่ะ สองครั้ง เช้าเย็น
นะ ถูกต้องหรือจะเพิ่มไปหลังอาหารด้วยก็ดีนะคะ
อ่า ทีนี้
อืม
สอบถามเพิ่มเติมหลังอาหาร เคยได้ยินมาว่าถ้ารับประทานอาหารอะไรเรียบร้อยแล้ว ไม่ไม่ควรที่จะไปแปรงทันที ควรจะทิ้งไว้ก่อนสักพัก เนื่องจากเหมือนประมาณว่า เอ่อ อะไรที่ที่ที่เคลือบที่ฟันอาจจะทำให้สึกก่อนไป อันนี้จริงไหมคะ
เอ่ออ่าเดี๋ยวมีมีอีกสองหนึ่ง
ค่ะ
อีกสองสุดท้ายคือหลังจากการแปรงฟันแล้ว
ค่ะ
นะคะก็คือยังไม่ไม่ทานอะไรเลยสองชั่วโมง
ค่ะ
อ่าอันนี้เป็นเป็นหลักการเพราะว่าเวลาแปรงฟันเนี่ยมันจะมีฟลูออไรด์อ่าฮะก็คือก็คืออยากทิ้งไว้ในลักษณะนั้นก่อนแล้วก็อย่าเพิ่งทานอะไรสองชั่วโมง
ค่ะ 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 ค่ะ
ค่ะนอกจากนี้ก็คือแปรงฟันให้นานสองนาทีอันนี้ก็จะเป็นสูตรสองสองสองค่ะประมาณนั้น
ค่ะ ค่ะ อืม แล้วถ้าเราทานเสร็จแล้วแปรงเลยทันทีได้ไหม
แปรงเลยทันทีเหรอคะจริงๆจริงๆหลักการแล้วควรแปรงนะคะคือ
แปรงได้เลย ไม่ไม่ไม่เกี่ยวอะไรกับที่ว่าอาจจะทำให้ฟันสึกก่อนไปอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่เพราะเห็นบาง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 ที่แชร์กันอย่างเงี้ยค่ะหมอแบบว่า
คือคือ
เหมือนแบบเออเพิ่งทานผลไม้มาทิ้งช่วงแป๊บนึงนะ เดี๋ยววิตามินซีอะไรอะไรประมาณทำนองเนี้ยค่ะ
อ๋ออ๋ออันนั้นก็จะเป็นเรื่องของวิตามินวิตามินในอ่าส่วนที่จะ
อ๋อได้ไหม อืม
ให้มันแอบสอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ในเรื่องของการป้องกันฟันผุเนี่ยคือเราอ่ะจะพยายามคลีนเศษอาหาร
อ๋อ ค่ะ
ที่ที่ติดอยู่หรือเราทานพวกน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะต้องพยายามคลีนโดยทันทีเพื่อมันไม่ให้สะสมตัวเพื่อจะก่อให้เกิดฟันผุอย่างนั้นนะคะอืม
ค่ะ แสแสดงว่าเด็ก ทานนมก่อนนอนทานเสร็จไปแปรงฟันเลยได้ทันทีไม่มีปัญหาไม่ไม่เกี่ยวอะไรกับที่เคลือบฟันจะจะสึกหรอสึกก่อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมไม่ต้องทิ้งระยะ
อ่าอ่าใช่ ไม่ไม่ไม่ก็คือแปรงฟันได้ค่ะทำความสะอาดคุณแม่แปรงฟันได้เลยค่ะอืม
ได้เลยอ๋อ อืมงั้นแสดงว่าอาจจะเข้าใจผิดนะคะก็คือว่าหลังรับประทานอาหารนะคะถ้าเป็นไปได้หรือสะดวกนะคะก็ควรที่จะแปรงได้เลยทันทีนะคะ
ค่ะค่ะ
ถ้าไม่ได้ยังไงจริงๆก็อย่างน้อยวันละสองครั้งแล้วก็ตามสูตรที่คุณหมอว่าสองสองสอง
ใช่ค่ะ
สองแรกก็คือเช้ากับ เย็นเย็นนี่หมายถึงก่อนนอนเลยนะไม่ใช่ว่าเย็นเสร็จแล้วปุ๊บไปทานอะไรต่อแล้วไม่แปรงแล้วนะอ่าแล้วสองที่ที่สองก็คือ
ค่ะ ค่ะ อ่าอันนี้สองครั้งนะคะ
อ่าสองครั้งเสร็จแล้วก็
สองครั้งแล้วก็สอีงนาทีถูกต้อง
สองนาท อ่าสองครั้งสอง
แล้วก็สองชั่วโมงยังไม่ทานอะไร
อ๋อใช่สองสองสองนะคะสูตรนี้รับรองว่าฟันจะอยู่กับท่านไปได้อย่างยาวนานนะคะสุขภาพช่องปากแข็งแรงแน่นอนไม่พบไม่พบปัญหาสุขภาพช่องปากแน่นอนนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะเวลาก็จบลงแล้วนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะท่านผู้ฟังนะคะแล้วก็ท่านผู้ชมที่ติดตามเราอยู่ตลอดเวลานะคะในช่วง
ค่ะ
เวลาดีๆทุกวันอังคาร แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะแล้วก็วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอแอนมากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้ดีๆเกี่ยวกับสุขภาพช่องปากว่าเราจะดูแลรักษาตัวรักษาสุขภาพช่องปากยังไงในช่วงโควิดเช่นนี้นะคะช่วงนี้นะคะโควิดยังไม่หมดไปเหมือนอย่างเราสองคนนะคะที่สวมอยู่นั่นก็คือหน้ากากอนามัยแล้วก็ที่สำคัญนะคะก็ต้อง ล้างมือใช่ไหมคะคุณหมอล้างมือบ่อยๆแล้วก็ต้องเว้นระยะห่างนะคะแล้วพบกันใหม่ในอาทิตย์หน้านะคะทุกวันอังคาร แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีกับช่วงสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
โอเค